10 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างไม่แน่ใจนะครับ เมื่อเช้าก็พูดไป รู้สึกว่าจะมีทางลำพูนทางอะไรเยอะแยะเลยนะ10 จังหวัดเยอะแยะเลยนะครับเราก็สังเกตอาการให้ดีเพราะว่ามันแพร่กระจายได้รวดเร็วมากนะครับ และอาจจะเป็นสายพันธุ์หลักต่อไปนะครับ ก็ให้พวกเราระมัดระวังกันด้วยบันทึกวิดีโอแล้วนะไม่เสียเวลานะครับขอเฉลยการบ้านครั้งที่แล้วก่อน แยกตัวประกอบมี10ข้อนะครับโดย หน้า x กำลังสองมีตัวเลขด้วยนะครับไปดูกันเลยนะ ไม่เสียเวลา มายังเนี่ยครูเปิดรอนานมากเลยนะ <laughs> ชั่วโมงกว่า อ่ะไปนะครับใครอยู่ก็เฉลยไปพร้อมครูนะครับ ถ้าครูแยกตัวประกอบผิดก็ช่วยบอกด้วยนะครับข้อแรกรู้สึกจะเฉลยไปแล้วนะ จะเห็นว่าข้างหน้านี่ครับมี2ใช่ไหมครับแสดงว่าแยกเป็นอย่างอื่นไม่ได้เนาะวงเล็บแรก มาครับ2วงเล็บรอไว้ ตัวแรกมาเลยครับ 2x ตรงข้างหลังก็เป็น x ใช่ไหมครับ เป็นอะไรดีครับนักเรียน บวก 12นะครับกับ x ผิดหรือเปล่าเนี่ย บวก1หรือเปล่า 2x ลบ1หรือเปล่าครับ 2x ลบ1กับ x บวก12นะครับ อันนี้ครูเฉลยไปแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ลองเช็คนะครับเป็นการเฉลยการบ้านเนาะ นี่หน้าคูณหน้า 2x กำลังสอง นะครับหน้าคูณหลัง เป็นไรเอ่ย2บวก 24x เห็นไหมครับ เอาตัวล่างไปคูณบ้างครับ ลบ x แล้วก็ลบ12ถูกไหมครับตัวกลางนี้ได้23แล้วนะครับบวก23ก็แสดงว่า ใช่แล้วนะ ข้อ2ได้อะไรครับใครอยู่บ้างครับ
สวัสดีครับครูบูม
ครับสวัสดีครับนาทีเอาข้อ2นี่ครูเฉลยยัง ได้อะไรนะ2วงเล็บแยก2วงเล็บสิ วีรชนนะหน้าลิงนี่ครูชอบมากเลยนะ <laughs> วีรชนเอาสักข้อสิ เฉลยไปแล้วไม่ใช่เหรอข้อ2อ่ะ ดูชีตไปพร้อมๆกันสิ
อะไรนะครับ
ได้ไหม ข้อ2อ่ะข้อ2อ่ะข้อ2ได้อะไร
วงเล็บ 2x ลบ5วงเล็บ 6x ลบ
2x
x ลบ6
เฮ้ยมันแม่นเหรอวะ ใช่เหรอ เอาลองดู มันใช่เหรอเนี่ย เอา นี่คูณนี่เป็น 2x 2ใช่ไหมครับ นี่คูณนี่ เฮ้ยมันถึงเหรอ2 6ก็เป็นลบ 12 x ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น ลบ อะไรครับ เครื่องหมายไม่น่าจะผิดนะครับ ลบ 5x ไอตัวกลางมันกลายเป็น ลบ 17x นะครับ แต่ว่าโจทย์มันต้องการบวก 17x โลก มีใครให้เป็นอย่างอื่นไหมครับ
2x ลบ3กับ x บวก10ค่ะ
2x ลบ3กับ x บวก10ลองใหม่นะครับ <laughs> นี่ 2x 2อันนี้ก็จะเป็นบวก 20x แล้วก็ลบ 3x แล้วก็ ลบ 30ตัวกลางได้แล้วใช่ไหม เนี่ยตัวกลางออกมาเป็นบวก17เดี๋ยวถูกต้องแล้ว น้องอะไรครับเนี่ยน้องอะไรครับ
กัญญารัตน์ค่ะ
โอ้กัญญารัตน์ <laughs> ไปครับไปอย่างเร็วครับ
ค่ะ
กัญญารัตน์ตอบแล้วนะเอานาทีบางทีเอานาทีข้อ3สิได้อะไร
ธนาครับธนาครับ
โอ้ธนาเอาธนา นาทีโอเคครับธนาเอามา ข้อ3 2วงเล็บ ได้อะไรดี เฉลยกันบ้างเนี่ยมี10ข้อเนี่ยให้ไป10ข้อไม่ใช่เหรอทำกันบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวจะให้เพิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เอาใครตอบได้ช่วยกันตอบหน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะไรเราไม่เรียนไปแล้วเนี่ยอ่ะให้ 2x กับ x เอา 2x คู่กับอะไรครับ 2x คู่กับอะไรลูก
+1ครับ
2x บวก1ครับแล้วก็ x x เฉยๆคู่กับอะไรครับ
-7ครับ
-7ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง อ่ะรีเช็ค นี่คูณนี่ 2x กำลัง2นี่คูณนี่เป็นลบ 14x แล้วก็บวก x แล้วก็ลบ7นะครับตัวกลางได้ลบ 13x ก็ถูกต้องแล้วไปครับไม่เสียเวลาครับ อะไรดี <laughs> ช่วยกันเฉลยหน่อย
2x ลบ9กับ x บวก
2x ลบ9 x บวก4ครับ
ค่ะ
แสดงว่าทำกันได้เนี่ย 2x ลบ9กับ x บวก4ถูกต้อง มาไม่คูณแล้วนะครับจะได้ไปอย่างไวๆครับวันนี้ ข้อต่อไปใครยังไม่ตอบตอบบ้างครับคมสันเอาซะหน่อย เงียบไปแล้ว <laughs> มัวฉลองคริสต์มาสเพลินหรือเปล่าคมสันเนี่ย
ครับปีใหม่อะครับปีใหม่อะครับ
ครับอะไรนะครับอะไรนะครับ
ปีให ม่จะไม่ให้การบ้านเพิ่มแล้วเนี่ยเอาสักหนึ่งข้อสิช่วยกัน ได้อะไรได้อะไร ไม่มีใครตอบเลยตอบอยู่คนเดียว กัญญาตอบอยู่คนเดียวใช่ไหม กัญญารัตน์
3x ลบ1กับ x ลบ6ครับ
ถูกไหมวะ 3x ลบ1ใช่ไหมครับกับ x ลบ6ถูกต้องน้องอะไรครับเนี่ย
วีรชนครับ
โอ้วีรชนสุดยอดน้องลิงของเรานี่เอง <laughs> อ่ะ
เวอร์เลยเวอร์เวอร์เวอร์
ข้อ6ก็ไม่ยากนะเพราะว่ามีเลข 3x นำหน้าเอามา 3x กับอะไรมาครูใบ้เลย
3x x ลบ5ค่ะ
3x อะไรนะลูก
-5ค่ะ
ลบอะไรเราเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ 3x คู่ลบอะไร <laughs> เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด 3x
ครูครับครูครับลบห้าลบห้าครับลบห้าครับ
ใช่เหรอ มันใช่เหรอ
ลบ7
-7เหรอคะ
ลบ7 -5
โอ้ 3x ลบ7หรือเปล่า 3x ลบ7กับ x ลบ5นะครับ อันนี้จะยากกว่าเดิมหน่อยนะอันนี้ครูก็ยอมรับว่ามันจะมีวิธีคิดที่มันเพิ่มขึ้นรีเช็คให้ข้อนี้ 3x 3x 2นะครับแล้วนี้ก็จะเป็น เท่าไหร่อะลบ 15x นะครับแล้วก็ลบอีก 7x เพื่อที่จะได้เป็นลบ 22x แล้วก็ไปบวก35นะครับลบคูณลบเป็นบวก
ครูจะก่อนให้ครูครูจะก่อนครูใจเย็นก่อนผมมันไม่เขียนเลย
เอาทำไมไม่เขียนเราไปดูย้อนหลังสิ channel ครูอะไปสับตะไคร้อะ
นี่
ไปสับตะไคร้ channel ครูด้วย
<laughs> ควรตัวครูควร
เดี๋ยวใครเรียนไม่ทันนะครับมันจะมีไอ้วิดีโอนะครูสอนเสร็จเดี๋ยวครูจะอัพลงไปให้นะครับไป กดสับตะไคร้ได้นะครับ
เอาตะไคร้มาสับเหรอครับครู
เอาตะไคร้มาสับได้ ไป
ครูรีบไปไหนครูจะไปบ้านนี้
เอาก็ไม่ทำมาก่อนแล้วหรือเนี่ยครูจะรีบไปไหนแล้ว
คะครูเลื่อนลงมาให้หน่อย
ไม่รีบทีหน้า <laughs> ก็มันเป็นการ
ครูเลื่อนลงมาไม่ครูเลื่อนที่ครูเขียนให้หน่อยที่ครูเฉลยให้หน่อย
โอ
เดี๋ยว้แข่งไปเดี๋ยวแข่งให้
ยมาช้าแล้วก็ยังนั่นน่ะ
เดี๋ยวแข่เดี๋ยวแข่
อันนี้มันเป็นการบ้านนะมันไม่ใช่ว่าจะมาทำพร้อมครูการบ้านครูเฉลยการบ้าน
พูดแล้วการบ้านอ่ะครู
จะดูจะถูกไหมครู สาตั้งใจเรียน
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนไม่ทำก็บอก
น่ะ80ข้อเนี่ย
ทำแล้ว
เดี๋ยว10ข้อนะครับเดี๋ยวอีก10ข้อจะไปสั่งเพิ่มนะครับ <laughs> เดี๋ยว10ข้อจะไปสั่งเพิ่ม มา ต่อไปอ้าวใครช่วยครูเฉลยหน่อยสินอกจากน้องกัญญารัตน์กับน้องวีรชนเนี่ยไม่มีใครแล้วเหรอ
ครูครับผมก็ได้ครับ
มาศิรวิทย์มาเลย
เดี๋ยวนะ 3x
จ้า
-4ครับ
เอ้ยบอดใจละบอดใจละ <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วรอเล่น บอกเฉลยผิดข้อ ครับ
แล้วก็ x บวก5ครับ
ถูกต้องครับ ครูมองเฉลยผิดข้อ รีเช็คให้ ก็เป็น 3x 2 นะครับแล้วก็ บวก15ใช่ไหมเนี่ย 15x ลบ 4x นะครับก็เป็นลบ 11x แล้วก็เป็นลบ20นะครับ ตัวกลางก็ได้ลบ11แล้ว บวก11พูดผิด นะฮะ มี3หน่อเลยเอาจีน่าเอาสักข้อไป
ให้เพื่อนให้เพื่อนครูให้เพื่อน
ให้เพื่อนให้เพื่อน
จีน่า จีน่าจีน่าเออจีน่าเออเอาจีน่าเออ
ไอ้เหี้ยแบงค์
เอา ใครอยู่อีกครับ
โอ้โห เปล่า
ใครอยู่อีก ใครอยู่ก็ตอบมาสักข้อสิครับครูจะได้จำชื่อหน่อยครับจะได้ไปให้คะแนนเกรด4เกรด3
หนูเองค่ะมาครู
น้องปลายมา
3x บวก5ค่ะ
เดี๋ยวมองโจทย์ก่อน ถูกต้อง 3x บวก 5
เขียนหมดเลย
แล้วก็
ครับ
x ลบ2
x ลบ2
โอ้ครูก็รวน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 
เยี่ยม ถูกต้อง อันนี้ไม่ใช่ว่าไปดูเฉลยกันมาแล้วว่าคิดเองไม่เป็นนะไม่ใช่ตายเลยนะต้องทำเองนะครับต้องคิดในใจบวกลบคูณหารนะ ไม่ใช่ไปซ้อเฉลยมาแล้วก็ครูก็ดีใจนึกว่าทำได้
<laughs>
ใครได้อีกข้อ9
ผมเนี่ย
3x ลบ7กับ x ลบ6ค่ะ
ถูกต้อง มันก็ไม่ยากเกินไปมั้ง ลบ7
เขาเอามาครบข้อเลย30ข้อเลย
ต้อง
ไหนๆกูได้มาแล้ว
เหลือไว้บ้างนะครับเหลือไว้สอนออนไลน์บ้าง <laughs> จริงๆใบงานมีเยอะแยะ
ไม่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 ตอนนี้ผมรีบผมรีบผมรีบ
เมื่อกี้น้องอะไรเมื่อกี้น้องอะไร
กัญญารัตน์ค่ะ
กัญญารัตน์อีกแล้ว <laughs> และข้อสุดท้ายการบ้าน เป็นอะไร ก็มี10ข้ออ่ะ เดี๋ยวจะได้สอนเพิ่ม
ครูครับ30 ข้อไม่ใช่เหรอครู
ครับ
ครูครับ
ก็ให้ไปทำเองบ้างสิครับวันนี้จะได้เรียนเรื่องใหม่จะไม่เรียนเรื่องใหม่กันเลยหรือไง
80ข้อยังไม่ทำเลยครูยังไม่ส่งมา
โอ้โห 80ข้อง่ายจะตายแค่แยกดึงตัวประกอบมาไม่ยอมขยันทำ
ผมบอกครูครับผมขอ
ไม่รู้ครู80ข้อ
อย่ามาอย่ามา <laughs> ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย
3x ลบ11กับ x ลบ7ค่ะ
สงสัยได้เกรด4อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
โอ้โหเกินเบอร์
<laughs> รู้เรื่องอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
แม่
บางอย่างมันก็ต้องคิดในใจบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะแรกครับไม่ใช่คิดในใจอย่างเดียวอ่ะแถมอีกหนึ่งข้อเลยดีไหมเอาอีกสักสองข้ออ่ะ
คิดเนี่ย เห็นไหมบอกแล้ว เห็นไหมบอกแล้ว
ครูครับมาแล้วครับปรัชญามาแล้วครับ
ไหนก็ เอาปรัชญามาเอาสักหนึ่งข้อมา
ครูมาแล้ว
<laughs>
มาไปคุยจีน่า
มากันได้จังหวะเลย
โอ้ยเกินเบอร์เกิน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 เบอร์
อะไร
ครูครับไม่ได้ยินเสียงครูอ่ะ
เกินเบอร์
อ๋อไม่ได้ยินเหรอได้ยินยังโอ้ครูว่าครูพูดดังมากนะ
เอามาจ่อปากครูเอามาจ่อปาก
เออ เปิดโน้ตบุ๊กเนาะครูก็ต้องแทบจะลงไปพูดกับแป้นพิมพ์แล้วนะตอนนี้
โกนตะโกน เอ๊ะอันนี้รายงานเท่าไหร่รายงาน
ตอนนี้ มีใครทำไหมมีใครทำข้อ11ยัง
ทำแล้วค่ะ
เออมาได้
4x ลบ3กับ x บวก5ค่ะ
4x
โมโมอีกัญญารัตน์โม
อย่า
เขาทำได้ก็อย่าไปอิจฉาเขา
แล้วตัวเองทำได้เปล่าเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยทำเองก็เปล่านายทำเองก็เปล่า
กูทำเสร็จแล้วไอ้โบเดี๋ยวกูจะตบปากมึงแล้ว
ใครมาแล้วเช็คชื่อด้วยนะครับเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ในการครูจะเพิ่มคะแนนช่วยนะครับครูไปเพิ่มจริงๆนะครูปัดเยอะเลยนะเทอมแล้ว
เฮ้ย แม่ ครับคนเก่งนะครับคนเก่งโ
อย่าลืมเช็คชื่อนะครับ
โคตรเก่ง
มาเอาอีกหนึ่งข้อสุดท้ายเดี๋ยววันนี้ไปทำหนึ่งข้อ20นะครับ ไปทำหนึ่งข้อ 20
ครูคะเฉลยข้อ 17ให้หน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
เฉลยตรงข้อ17ได้ไหมคะ
ยังเอาไว้พฤหัสก่อน <laughs>
โอ้โหเกินเบอร์เปล่าโอ้โหเกิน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 ไปว่าเกินเกินไปเปล่า
นะ พอแล้วพอละ9ข้อพอการบ้านเดี๋ยวไปทำถึงข้อ20นะครับไปทำถึงข้อ20
ผมดูของเขาก็ได้วะ
ง่าย
ข้อ17ใช่ไหมอ๋ออ่ะ
อ่าครูขี้ห่วงอ่ะครูขี้ห่วง
ข้อ17สิอ่ะ ได้อะไร เราคำนวณมาแล้วเรามันไม่ลงตัวเหรอ
หนูงงว่ามันได้ได้ยังไงคะอันนี้หนู
เดี๋ยวเช็คให้ว่ามีคำตอบไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูเช็คคำตอบให้
เดี๋ยวทำงานมาแล้วครับไม่ต้องทีมแล้วครับ
<laughs> ให้ไปทำเองใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมายถึงไอ ไออ่าไอ ไอวะ
ไออะไร
ไม่รู้เรื่องไอ้กู
แม่งพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอโบครับไอโบ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเบอร์ป่ะเนี่ยเกินเบอร์ป่ะเนี่ย
ข้อ17เอามีคำตอบนะครับใบให้เอา 2x กับ 3x เอาใบให้แค่นี้ละ ที่เหลือไปทำเอา นะครับ
ข้อไหนครับครูครับข้อไหนครับ
ไปเติมเอา ข้อ17นะครับเห็นเพื่อนขอมานะครูใบให้แล้วอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไป
เพียงขอ
เติมเครื่องหมายนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเดี๋ยวกลับมาเฉลยเนี่ย12ตรงนี้เนาะต่อเลยนะครับ มาวันนี้เรื่องใหม่อีกนิดนึงนะโอ้จะไปอีกใช่ไหมไปนะครับ
ไปเลยครับครู
เนาะไปเลยเนาะไปดูเรื่องถัดไปนะครับเรื่องถัดไปก็จะไม่ยากนะครับเพราะว่า บางห้องเนี่ยได้สอนไปแล้วนะไอ้ตรงนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า perfect square นะครับ factory by perfect square หรือว่าชื่อภาษาไทยว่ากำลังสองสมบูรณ์เนาะกำลังสองสมบูรณ์จะมีส
ครูครับ ครูครับ
องแบบนะครับครับ
ผมไม่มีใบงาน1.4ครับ
โอ้ยยังไม่มีใครมีครับครูยังไม่ได้ส่งไปให้ <laughs> เดี๋ยวจะส่งไปให้นะเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูตามครูไปก่อนนะดูตามครูไปก่อนนะครับ กำลังสองสมบูรณ์เนี่ยจะมี2ประเภทนะครับก็คือประเภทนี้ เขียนภาษาไทยก่อนกำลังสอง
จดครับครูจดนั้นผมนะครับ
สม ไม่ต้องจดล็อกไม่ต้องจดล็อกเดี๋ยวกลับไปก็ลืม
ไม่เป็นไรผมแคปได้ผมแคปหน้าจอได้
<laughs> ได้ x บวก a กำลังสองนะครับ ถ้ามันเป็นประเภทบวกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ x กำลังสองบวก สองหน้าหลัง คือเขาไม่ใช้ x กับ a วะเขาใช้หน้าหลังวะครูเปลี่ยนเป็นหน้ากับหลังได้ไหม ตามหลักสูตรโบราณ หน้านอหนูคือหน้านะครับลอลิงคือตัวหลังนะครับ หน้าบวกหลังกำลังสอง เอาคำนี้แหละเอาคำนี้แหละตามหลักสูตรโบราณ จะได้
แค่เนี้ย
หน้ากำลังสองนะครับบวกสูตรก็คือสอง หน้าหลังนะครับบวก หลังกำลังสอง ถ้าสูตรที่มันเป็นบวกมันจะได้แบบนี้ นะครับ ก็ไม่น่าจะมองยากนะไม่น่าจะมองยากเดี๋ยวไปใช้ตอนไหนเดี๋ยวจะสอนใช้ ส่วนสูตรที่มันเป็นลบ มันก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง นะครับ สูตรมันก็ต่างกันนิดเดียว ไอ้ตรงตัวกลางเนี่ยแทนที่มันจะเป็นบวกมันก็เป็นลบซะ นะครับแล้วก็เป็น ลบสองหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหลังยังคงบวกหลังกำลังสองเหมือนเดิมเนาะหน้านี้ก็แคปไว้ใช้ได้ครับมันเป็นสูตรนะ เป็นสูตร ก็ แคปไว้เลยนะครับแต่คือว่าไม่ต้องแคปก็ได้เดี๋ยวใช้ไปก็จะชินเองนะครับไม่ต้องแคปก็ได้เนาะ
แคปครับผมแคปครับผมต้องจำเป็นแคปครับครู
ไม่ต้องแคปก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปจะชินเองนะครับสูตรนี้มีสองสูตร
อืมคิดดูเอง
ทีนี้มันจะง่ายง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเนื่องจากใบงานนี้มันเป็นใบงานกำลังสองสมบูรณ์ดังนั้นไอ้ทุกข้อนะครับมันก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม <laughs> มันก็จะง่ายไปดูขั้นตอนหน่อยสิว่าจะยังไง พยายามมองครับ มองว่า แปลงทำให้มันอยู่ในรูปสูตรนะ x กำลังสองเนี่ยแล้วก็บวกสองหน้าหลังใช่ไหมครับครูก็เขียนมา x กำลังสองบวกสูตรเมื่อกี้มันคืออะไรครับ2 2คูณอะไรได้12ครับ 2คูณ6ป่ะ เนี่ย2 หน้าหลังใช่ไหมครับแต่ว่าหน้าของเรามันคือตัว
ไม่รู้ครับ
x ใช่ไหมหลังของเรามันคือ6แล้วมันก็คือบวกอะไรกำลังสองนั่นเองครับบวก6กำลังสอง ใช่ไหมถ้าดูจากสูตรเมื่อกี้ กำลังสองสมบูรณ์ผลบวกอะครับหน้ากำลังสองจากสูตรก็คือบวก2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองถูกไหม แสดงว่าก็เขียนอยู่ในรูปอะไรได้เอง x บวกอะไรนั่นเองครับ บวก6คูณกับ x บวก6หรือว่า x บวก6ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครจะไม่ใช้สูตรในการทำถ้าใครจะไม่ใช้สูตรในการทำต้องทำยังไงครับก็นึกเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
อะไรคูณกันได้ อะไรคูณกันได้36แล้วรวมกันได้12ถูกไหม
ครับ
มันก็อันเดียวกันมันก็คือเนี่ย6คูณ6ได้36 6บวก6ก็เป็น12ก็คืออันเดียวกันใบงานนี้คือไม่ได้ยากเลยนะไม่ได้ยากเลย
อ่า แต่ของยาก
<laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองแล้วแต่พวกเราจะให้วิธีใช้หนึ่งจะใช้วิธีที่ครูสอนวันนี้ก็ได้ก็คือใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์หรือว่าจะมองก็ได้ว่าด้านหลังอะไรคูณกันได้36แล้วตัวกลางบวกกันได้12แต่วันนี้จะง่ายกว่าเดิมเพราะว่าถ้าตัวหน้าเป็นอะไรตัวหลังก็จะเป็นแบบนั้นเลย นะครับจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย
ครับครูครับ
ครับ
ปีใหม่ให้ประมาณ30ข้อนะปีใหม่อ่ะ
ปีใหม่ก็ให้ของขวัญก็ให้การบ้านน้อยๆก็พอแล้วให้สัก20ข้อก็พอแล้วมั้งเมื่อกี้ก็10 ข้อแล้วเนี่ย
แน่ แน่แน่
ไปเอาอะไรเยอะ
ถ้าครูพี่ไม่เป็นทีมที่มีความสุขโอ้โห
จะได้แฮปปี้มีความสุขบ้าง
ปีใหม่นะเราต้องให้30ข้ออ่ะครูเราต้องให้10ข้ออ่ะ
โอ้ใจ นะทำอย่างกับเธอทำอะ <laughs> กว่าเธอจะส่งนี่ก็นานอยู่เหมือนกันนะ
ผมขอครู80ข้อแต่ครูไม่ให้เนี่ย
โอ้โหเอาขอใบงานมาเหรอครับเดี๋ยวทักมาเนาะใครยังไม่ได้ใบงานไหนลองข้อ2สิ
ข้อ
ข้อ2เนี่ย
ของ
อะไรเอางี้ก็ได้อะอะไรคูณกันได้25รวมกันได้-10
ใครก็ได้ช่วยตอบหน่อยดิ
อะไรรวมกันได้25คูณกันได้-10เอ้ยอะไรคูณ
ห้าห้าค่ะ
5กับ5ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า5กับ5มันจะไม่ได้ลูกมันต้องเป็นอะไรด้วยบวกหรือลบ มันต้องเป็นบวกหรือลบครับลูก
น่าจะเป็นลบอะครับ
เพราะว่าเพื่อที่จะได้-10ใช่ไหม
แมน
เพื่อที่จะได้-10ดังนั้น-5คูณ-5ก็เป็นบวก25 -5รวม-5เป็น-10นะครับหรือใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้แล้วก็รวมมาเป็น
มาละ
x -5ทั้งหมด ทั้งหมดกำลังสอง คือใบงานนี้มันไม่ยากนะมันไม่ยาก
ครับดูของปรับแล้วผมยาก
ไหน เอาสัก8ข้อกันไหมอ่ะนี่อีก8ข้อ หรือ10ข้อดี
แล้วตามใจครูเอาที่สบาย
อ่ะ10 ข้อเลยก็ได้เพราะว่าน่าจะทำได้ ล
ผมทำไม่
องข้ออ่ะเดี๋ยวครูทำข้อ11ให้อ่ะเพื่อที่
โถ่ไอ้โบเอ้ย
จะได้ทำข้อ9ข้อ10ได้ อย่างนี้มองยังไงดี
โอเคครับ
ก็มองว่าข้างหน้ามันจัดมันเป็นรูปยกกำลังสองสักตัวหนึ่ง81เนี่ยมันน่าจะเกิดจากอะไรยกกำลังสองครับ81มีอะไรยกกำลังสองได้81ไหม
9 9
99ค่ะ
99เป็นไปได้ก็ครูก็เป็น 9x แล้วก็ยกกำลังสองแบบนี้ ดีไหม อันนี้ก็คือหน้ากำลังสองใช่ไหมครับ บวก สูตรครูก็คือมีเลข2มาเสมอ2หน้าก็คือ 9x หลังต้องเป็นอะไรครับ มองตัวหลังเลยครับมันเป็น100แต่100มันต้องเกิดจากอะไรสักอย่างยกกำลังสองครับมันคือ100มันน่าจะเกิดจากอะไรยกกำลังสอง โจทย์วันเนี้ย
10ค่ะ
10ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ย วันเนี้ยมันจะต้องมีตัวหน้าที่ยกกำลังสองได้ลงตัวตัวหลังที่ยกกำลังสองแล้วมันได้ลงตัวลองคูณนะครับ18 9คูณ2เป็น18 18คูณ10ก็เป็น180แต่ครูใส่เครื่องหมายผิดนะครับเพราะเครื่องหมายของมันเป็นลบ แต่ครูไปใส่บวกแล้วก็บวกครับ บวก10กำลังสอง แค่นี้ครูก็จัดรูปได้แล้ว จัดรูปของครูต้องจัดเป็นยังไงครับ 9x ลบ10คูณ 9x ลบ10หรือ มีคนเพิ่งเข้ามา <laughs> น่าจะเพิ่งเรียน Teacher 100เสร็จหรือเปล่า นะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับครู
หรือ 9x ลบ10ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ วันนี้ค่าข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังมันจะเป็นอย่างนั้นนะในใบงานนี้ทั้งหมดเลย อ่ะแถมอีกข้อนึง
นะ
<laughs> ชอบแถมเหลือเกินมองว่าตรงเนี้ยอะไรยกกำลังสองได้ครับเป็นอะไรดี
อ่า ครับเองครับครู
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้ท่านเปิดก็ได้ฮะทั้ง41คนน่ะใครรู้แล้ว
100x กำลังสองเนี่ยเกิดจากอะไร ยกกำลังสองได้
ไม่รู้ครู
<laughs> โอเคไม่รู้ก็ไม่รู้เอา100มองก่อนอะไรคูณการที่เหมือนกันได้100มีไหม นี่ไง ข้างๆเนี่ยไอ้ข้อเมื่อกี้ไง10อะไรเอง 10x ทั้งหมดกำลัง 10x ทั้งหมดกำลัง2หลายคนน่าจะงงไปแล้ว <laughs> บวกจากสูตรที่ครูให้มาเมื่อกี้2ใช่ไหมครับหน้าของครูเป็น 10x อ่ะ หลังของครูสังเกตนิดนึง121เกิดจากอะไรยกกำลัง2
ร้อย
121
ยี่สิบเอ็ด
คือนั่นเอง ตัวที่มันเหมือนกัน
บน
อะไรคูณกันได้121แล้วเหมือนกันด้วย
11 11ค่ะ
11 11เราลองเช็คสิครับว่า2คูณ10เป็น20 20คูณ11ก็เป็น2 2 0เท่าเดิมแล้วนะครับแล้วก็บวกด้วย11ทั้งหมดกำลัง2งั้นเวลาข้อนี้ครูจะตอบครูก็ต้องตอบเป็นยังไงครับจากสูตรที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือ หน้า บวกใช่ไหมครับหลังยกกำลังสองนี่คือการใช้สูตร ที่โยงไปสู่ที่เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้ สูตรกำลังสองสมบูรณ์อ่ะอันนี้คือถ้าเราจำสูตรได้ก็ต้องใช้ให้มันเป็นด้วย นะ ก็วันนี้ก็จะฝากไว้กี่ข้อครับ
100ข้อครับไอ้ยหยอกหยอก
โอ้เกินไปเกินไป
30ข้อครับ
หน้านี้ก็จะมี1 ถึง 10แต่ว่าเฉลยไปให้แล้ว2ข้อ
ไม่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 1.3 1.3กูไม่ใช่
นี่ก็มี8ข้อ นะสรุปก่อน
มึงบ้าเหรอวะไอ้ชาย
<laughs> อันนี้มี8ข้อไปทำในสมุดนะครับในสมุดก็ได้หรือใครจะถนัดปริ้นใบงานนะครับเดี๋ยวครูส่งใบงาน 5.4 ไปให้ ใบงานที่4ไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ทุกห้อง เนาะแล้วก็อันนี้8ข้อแล้วนะแล้วก็อันนี้อีกกี่ข้อ อีกประมาณ9ข้อนะครับ 8-9 ข้อแล้วก็วันพฤหัสครูก็จะกลับมาเฉลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะครับ พยายามอย่าทำไปพร้อมครูนะครับอะไรทำได้ต้องทบทวนก่อนนะถ้ารอครูเฉลยจะไม่ค่อยได้ความรู้เท่าไหร่เด้อ
รู้ครับหยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอก ใครยังไม่ได้เช็คชื่อเช็คซะนะใครมีคำ
ผมเช็คเลยผมเช็คให้เสี่ยงอ่ะครู
ใครมีคำถามไหม
นาครับพนามาแล้วครับครู
ใครมีคำถามไหมเกี่ยวกับการเรียนมีไหม
ครับจะปีใหม่วันนี้ครูจะไปไหนอ่ะปีใหม่อ่ะ
ไม่มีค่ะครู
ปีใหม่ไปไหนไม่ได้งานตัดสินก็ไม่มีนะ
ครูจะไปทุบหัวพ่อมึงอะ
ใจเย็นๆอย่าคำหยาบ
งงค่ะครูหนูไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ
กรุณา จะใช้คำหยาบในที่สาธารณะ
ไปละไปละ
ตอนนี้กำลังประชุมอยู่เดี๋ยวครูจะต้องเอาวิดีโอนี้ขึ้น
เก้าเก้าเก้า เก้า
Facebook นะเอ้ยขึ้น YouTube นะ อย่าลืมทำ
อะไรคือเฟซบุ๊กกับครู
จะแชร์ลงให้หมดอะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ใครเสร็จแล้วออกได้นะครับแล้วก็ใครไม่ได้ชมก็ไปรับชมย้อนหลังใน YouTube ปีใหม่นี้ก็ยังขอให้มีความสุขนะครับ Happy New Year นะเดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสรอบ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเชิญออกได้เลย
ขอให้มีความสุขมากครับ ขอให้จนขึ้น
ครับ
ครูครับสวัสดีครับครูครับ
เช่นกัน <laughs> อย่าลืมนะมันจะไปแชร์ลงใน YouTube นะ พูดอะไรนี่ระวังด้วย
<laughs> คิดไปเอง
อ่ะหยุดแล้วหยุดบันทึกแล้วไปใครยังไม่ได้พิมพ์ชื่อก็
คะหนูขอ10